ช่องศิลป์เกษตรสวัสดีนะครับ มาดู ชวนชมไซส์กำลังน่ารักน่ารักนะครับ ได้ สะสมไว้ได้เดือนสองเดือนนะครับเดือนสองเดือนใบกำลังเริ่มมา ต้นนู้นก็จะเป็น เขาหินซ้อนนะครับเป็นเขาหินซ้อน ลิใบไว้กำลัง <coughs> ขึ้นนะครับใบกำลังมานะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ ต้นนี้เป็นบ้านนา ต้นนี้เป็นบ้านนานะครับไซส์ เล็กนะครับไซส์กลางๆ กระถาง 12 นิ้วนะครับกระถาง 12 นิ้ว บ้านนานะครับ ก็รอลุ้นดูดอกนะครับว่าจะได้ดอก เกสรแลบหรือเปล่านะครับแต่ใบก็ได้นะผมว่าใบบ้านนาอยู่นะครับ ต้นนี้ ดูทรงเขาตอนเอฟมา น่าจะเป็น ชฎานะครับ ชฎาทองนะครับชฎาทอง ก้านไม่ดำตัวนี้นะครับจะมีชฎาทองก้านดำด้วยนะครับ จะเป็นชฎาทอง นะครับ ชฎาทอง กลีบดอกยังไม่มานะครับ ตัวนี้ เป็นหางไม้นะครับ ซื้อหางไม้เขามาโอ้นี่ไข่ นี่ตัวสำคัญเลยนะไข่หนอนนะครับเนี่ย โอ้ไข่หนอน ไข่ผีเสื้อนะ ต้องรีดออกโอ้โหเต็มเลย โอ้เอาเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าผีเสื้อ จะมาไข่ไว้ฮะมาไข่ไว้แล้วก็ ออกหนอนถ้าออกหนอนก็ ตัวยังไม่โตมันกินแป๊บเดียวนะครับใบห้วนหมดนะครับนี่ต้องเด็ดออกเลย เยอะนี่ เนี่ยผมเด็ดใบไปรอบหนึ่งแล้วนะ เนี่ยไข่เต็มเลยครับ ไข่หนอนนะต้องรูดออกไปเลย รูดทิ้งเลยครับโอ้แตกเปาะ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 เนี่ยนะ ไข่เหลืองๆเนี้ยอันตรายนะครับพอมันออกตัวมาแป๊บเดียว นะชวนชมกิ่งห้วนหมดฮะ ถ้ากัดใบไม่เท่าไหร่นะถ้ากินยอดด้วย เสียหายเลยนะครับ มาดูทางนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ชฎานะครับชฎา แต่ปักชื่อไว้ ผิดนั้นเป็นก๊อตแชมป์นะฮะก๊อตแชมป์คือต้นนี้นะครับ ก๊อตแชมป์คือต้นนี้อาราบิคัม อาลานะครับราก สวยๆเลยนะครับ ใบกำลังเริ่มเต็มนะครับ ดูฟอร์มรวมๆฟอร์มรวมๆ อันนี้ก็ ผมก็ยังแยกไม่ออกนะเพราะใบมันเหมือนกันนะครับสองต้นเนี่ย แต่ลำต้นนั้นไม่เหมือนกันหรือจะเป็นก๊อตหรือเปล่านะครับ จะเป็นก๊อตแชมป์หรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวนั้นบ้านนานะครับบ้านนา เพราะว่าตอน F มามันจะเป็น F มาในนามบ้านนานะครับ ตัวนี้จะเป็นชฎา ดำ นะครับเป็นซื้อมาเป็นหางไม้นะครับ นี่ใบ เป็นราสนิมขึ้นนะครับ ราสนิมขึ้น ตัวนี้ก็ ออกหางไม้นะหางไม้ชฎานะครับเนี่ยนะครับ นี่ก็หางไม้ ใบออกมีขนนะมีขนนะครับ หางไม้นี่ออกทรงจรวดนะครับ ออกทรงจรวด ตัวนี้ เป็นเขาหินซ้อน เขาหินซ้อนดอกดกนะครับ ต้องรอดูใบอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ตอนซื้อมาก็ ยังจำชื่อไม่ได้แต่ว่ายอดกิ่งใบจะดำๆนะครับ เขาหินซ้อนกิ่งดำจะมีไหม นะครับ ตอนเอามามันก็จะมีดอกติดมาด้วยแต่ผมลิใบออกให้หมดนะครับ ให้เขาขึ้นใหม่ ตัวนี้ ก็จะเป็น ก๊อตแชมป์นะครับ ก๊อตแชมป์ใบเพิ่งเริ่มมาอ้าว นี่มีรอย เปื่อยๆนะครับ ใบเปื่อยนะครับ ว่ามันเจอฝนบ่อยรากก็ รากฝั่งนี้จะฟอๆหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีแผลนิดนึง แต่ฟอร์ม กล้ามเลยนะครับ ตัวนี้เป็น ก๊อตแชมป์นะครับ ตัวนี้ชอบมากเลยต้นรักมากนะครับ ดูฟอร์มมันบานนะครับเป็นบ่า ออกฟอร์มบ่านะครับ ชื่ออะไรนะเดี๋ยวดูชื่อก่อน ชื่อ อ๋อตัวนี้เขาหินซ้อนนะครับ ตัวนี้เขาหินซ้อนดูกิ่ง เขาครับกิ่งเยอะนะครับ กิ่งเยอะผมใช้เชือกดึง ลังกิ่งไม่ให้เขาไปติดกันมากเกินนะครับเพราะว่ากิ่งเขามาก นี่ออกแนวปะการังเลยนะครับ นี่สวยนี่นะครับ ฟอร์มสวยมากนะครับตัวนี้ชอบ ส่วนตัวนี้ เป็น วังวานอน วังวานอนนี่สองต้นนี้นะครับมาพร้อมกัน ให้น้องเขาทำรากตะขาบมาให้ รากตะขาบกำลังออกดีนะมายังเป็นรากอ่อนๆนะครับพอแต่งมาใหม่ๆตอนนี้ราก เดินดีแล้วพอแดดแรงผมก็เลยเอา ดินปกรากไว้หน่อยนะครับ ดินปกรากไว้หน่อยต้นกำลังอ้วนนะครับ ต้นใหญ่มากแล้วตอนนี้นะครับ ไม้แรกๆดอกมาแล้วนะครับต้นนี้นะครับแต่พอ มีฝน ดอกก็ร่วงนะครับดอกไม่บานไม่ได้ ไม่ลอยไก่กระโดดมานะครับ ดอกไม่บาน นะครับอู้ตัวนี้สวยนะครับลำต้นใหญ่นะครับ ลำต้นใหญ่สวยมากนะครับ ต้นนี้ ตัวนี้ชื่อนะ ดูชื่อสิ อ๋อต้นเล็กดำๆอะไรนะกะละแมหมูป่า DDC ไม้ดำนะครับ กะละแมนะครับกะละแมบวกหมูป่านะครับตัวนี้นะครับ ใส่ลานรักลานรักนะครับเล็กๆนะครับ กำลังตัวนี้ฟอร์มสวยนะ ฟอร์มสวยถ้าอยู่ได้นานก็น่าลุ้นความงามของเขาอยู่นะครับ นี่ฟอร์มดูฟอร์มสวยนะครับ ฟอร์มสวยมากกะละแม ตัวนี้ก็จะเป็นชฎาดำนะครับ ชฎาดำบวกกะละแมนั่นแหละนะครับ ส่วนตัวนู้นมาพร้อมดอกแต่ว่าใบกำลังเริ่มร่วงนะครับเพิ่งลงดินใหม่ นี่เป็นเขาแกะนะเขาแกะแต่สายพันธุ์ยังไม่แน่ใจนะครับยังจำไม่ได้ ต้นนี้ให้ดอกดีมากนะครับมาใหม่ๆ เป็นสิวานนท์นะครับ ลำต้น สิวานนท์ ดอกกำลังมาเต็มเลยนะครับสามกิ่งนี่ดอกพรึบเลยนะครับแต่ว่า ฝนมานะครับเจอฝน ดอกก็เลยเปื่อยร่วงหมดเลยนะครับ <coughs> นี่เป็นนางแท่น น้องๆเขาว่าเป็น เจ้าของร้านนะครับ เขาว่าเป็น ม่วงดอกซ้อนนะครับเขาแกะนะครับ เขาแกะม่วงดอกซ้อน ตัวนี้เป็นแชมป์นะครับก็แชมป์ใหญ่ๆก้ามๆนะครับ ตัวนี้เขามาเนี่ย รากเขากว้างนะครับก็เลยตัดสินใจขยายกระถางใหม่ เป็นกระถาง 14 นิ้วนะครับ14 นิ้ว ตัวนี้ก็จะต้องขยายนะครับ รอสักพักน่าจะต้องได้ขยายแล้วล่ะเพราะว่า นี่ก็แชมป์เหมือนกันนะครับ กระถางนี่จะเป็น11 นิ้วนะครับ11 นิ้ว ตัวนี้จะเป็น12 นิ้วนี่โดนดอกมาแล้ว นี่เป็นชฎานะ ดอก นี่ช่อดอกมาแล้วครับ ถ้าฝนไม่กวนก็น่าจะได้เห็นดอกเขานะครับ ชฎาดอกไปแล้วครับ ชฎานะ3 ต้นที่เอามาเป็นชฎาดำนะครับกับต้นนั้นด้วยนะ ต้นนั้นด้วยเป็นชฎาดำ เป็นชฎาดำอันนี้เป็นเต็งหนึ่งนะ วังนารายณ์เต็งหนึ่ง ตอนนี้ตอนมา มันมีกิ่งฉีกๆมาหน่อยนึงก็เลย เลาะใบออกให้หมดก็ใบใหม่กำลังเริ่มขึ้นมานะครับนี่ก็เป็น เต็งหนึ่งนะครับ วังนารายณ์เต็งหนึ่งนะครับ ใส่ชอบมากกิ่งเยอะกิ่งยิบเลยนะครับ กิ่งเยอะกิ่งยิบนะครับดูลำต้นเขา ต้นเล็กๆแต่กิ่งเนี่ยโอ้โห กิ่งนี่มาเต็มเลยนะครับเนี่ย แล้วใบเขาแข็งดีนะครับเนี่ยใบเขาแข็ง ใบแข็งใบมันเลยนะครับ ใบมันแข็งชอบมากตัวนี้นะครับชอบมาก นี่ก็ใบยังไม่มานะครับเป็น เขาแกะนะครับ เขาแกะ นี่เป็นชฎานะ พวกนี้จะเป็นยักษ์ซาอุนะครับพวกนี้มาเพาะเมล็ดไว้ ไม้ดำนะครับ ไม้ดำต้นนี้มาแปลกกว่าเขานะครับเนี่ยมาแปลกกว่าเขา แล้วก็กิ่งเขามีรอยหักด้วยผมก็เลยเลาะใบออก นะครับรีบใบออกหมดก็ใบกำลังเริ่มมา ขอบใบแดง จะเป็นชฎาหรือเปล่านะครับ เป็นชฎาหรือเป็นมงกุฎนะครับ มงกุฎหรือเปล่านะ มงกุฎเพชรหรือเปล่านะมงกุฎทอง จะมีมักชฎากับมงกุฎนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้เพราะว่า มือใหม่นะครับมือใหม่ยังจำชื่อ สายพันธุ์ไม่ได้ นี่ก็สวยกำลังเริ่มสวยเนี่ยลูกไม้ กำลังเริ่มสวยนะครับ นี้ เป็น BM นะครับเป็นหางไม้นะครับได้มา หางไม้เลี้ยงไว้ดูก่อนนะครับเลี้ยงไว้ดูก่อนค่อยตกแต่งทีนึง นี่ก็ เป็นพวกชุดหางไม้ที่ซื้อมารวมๆกันนะครับ ก็จะเป็นแชมป์นะเป็นก๊อตแชมป์ ก๊อตแชมป์นี่เป็น ชฎาดำ ชฎา เป็นชฎา นะชฎา มีชฎามีมงกุฎเนี่ยมารวมๆกันมานะครับผมยังจำไม่ได้นะครับ เป็นมือใหม่ดูใบนี่ผมบางคนเขาจะดูใบออกนะผมยังไม่ค่อยเก่งนะครับใบจะบิดๆหน่อยนะครับ ขอบใบแดงๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ช่องศิลป์เกษตรนะครับ ให้ชม ชวนชมกัน นะครับกำลังสนใจกำลังเริ่มพัฒนานะครับ นะมาทำงานที่วัดก็เลย หาเพื่อนคุยหน่อยนะครับเป็นต้นไม้นี่แหละนะครับ สวยๆนะครับโอเคจบที่ วังนารายณ์เต็งหนึ่งแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องศิลป์เกษตร ช่องเล็กๆหน่อยนะครับ สวัสดีครับ